ปลา ปลาร้าเหรอ ปลาร้าอะไรนะปลาร้าสับอุ้ยไม่ใช่ปลาร้าอะไรวะ
ปลาร้าเป็นตัว
ปลาร้า
ปลาร้าทอด
เออปลาร้า เคยทอดกินกับข้าวเห็นกินแอนไม่ ได้กิน
อืมอร่อย โอ้ยพริกเลย
ดูแล้วน้ำใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
แสบใจไหมเนี่ย
ลองดิ
ดู <laughs> ว้าย ไม่เอา แบบไปส่งเล็ก
อืม
อืม แวะจอด อ๋อ จอดปั๊มไอ้เขามาขอข้าว
ท่านผู้หญิงเขาชิมกันไปแล้วเดี๋ยวเอาท่านผู้ชายมั่ง ทรง ทรงงานไม่
อืม
ทรงงานไม่ปลื้ม
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ เนี่ย
อร่อย
อย่างผมมันต้องคำขนาดเนี้ย
อืม
อ่าอ่าเด็ก ว้าว
มีพริกด้วยไม่เอาพริกด้วยดิพริกอ่ะพริกอ่ะ
อ่ะ เอาใส่พริกด้วยนะครับ
พริกนี้ไม่เผ็ดหรอก นี่กินพริกพริกทั้งสวนอ่ะ อือหือ
อือหือ
อร่อย
ก้างติดคอ
ร้อน
ตังหงิดตังหงิดตังหงิด
เห็นไหมทุกโต๊ะไม่มีร้านไหนไม่มีเหล้าไม่มี มีทั้งนั้น
วันนั้นอะไม่ได้กินแล้วแต่
เป็นไง อิ่มกันหรือยังวันนี้
อืม
โอ้ อิ่มมาก
วันนี้ก็อิ่มตบท้ายด้วย ตำหอยดองอร่อย
ตำไข่ดอง
แซ่บหลาย
อืม
แล้วก็อันนี้คือ
ตำมะม่วง
ตำมะม่วงอีกแล้ว
ปลาร้ามันแซ่บหลายเด้อ
แล้วก็ตบด้วยน้ำ เก๊กฮวย อ่ะโอเค บ๊ายบาย
ใน
เจอกัน อี พี หน้านะครับ
บายไว้เจอกันกด